สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 เมษายน 2567 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
是的。
ชาวต่างชาติมากันเยอะมากนะครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ เยอะจริงๆนะครับ เต็มไปหมดนะครับ นี่ครับต่างชาติทั้งนั้นนะครับ
有呢有呢。
ทุกซอกทุกมุมทุกซอยนะครับมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 นะครับ นี่ครับ มีร้านค้ามากมายนะครับร้านขายรองเท้าก็มีนะครับ เสื้อผ้าของกิน นี่เหมือนนะครับ เล้งก็มีนะครับนี่ครับ ส่วนมากจะเป็นอาหารที่ขายดีนะครับพวกเล้งครับ ลูกค้าชาวต่างชาติเยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สดๆเลยนะครับ ที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ นี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับที่ร้านเล้งนะครับ ร้านที่ขายอาหารพวกเล้งนะครับ ทุกซอกทุกซอยทุกมุมนะครับมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับ
把那个700砍下来，800，我950跟他说800。
มาก็เยอะจริงๆนะครับ ยิ่งดึกยิ่งเยอะนะครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ มีร้านขายของกินมากมายนะครับ ร้านขายผลไม้ทุเรียนก็มีนะครับ ด้านนี้ก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นมากันเยอะจริงๆนะครับชาวต่างชาตินะครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะ ด้านนี้ก็ร้านเล้งแซบนะครับร้านเล้งแซบ ลูกค้าเต็มไปหมดนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเยอะจริงๆนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นมองไปทางด้านไหนก็เต็ม มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ทางซ้ายทางขวาร้านเล้งนะครับเล้งแซบๆนะครับ เต็มไปหมดนะครับ สุดๆเลยนะครับประเทศไทยนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับที่ร้านเล้งนะครับร้านเล้งแซ่บนะครับ เต็มไปหมดนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับเยอะมากๆนะครับมาเที่ยวที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับที่ร้านเล้งแซ่บนะครับ มีแต่คนต่างชาติทั้งนั้นนะครับอาหารอร่อยนะครับเล้งแซ่บนะครับ ด้านนี้ก็เยอะนะครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับเต็มทุกซอกทุกซอยนะครับซอยไหนก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับมุมไหนก็ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ทั่วไปหมดนะครับทั้งจ๊อดแฟร์พระราม9เต็มพื้นที่เลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับเยอะมากๆเลยนะครับมากันเยอะเลยนะครับ ครับจะเดินไปอีกฝั่งนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมนะครับ ข้ามถนนไปอีกฝั่งนะครับตอนนี้กำลังจะข้ามไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับเข้าไปดูนะครับบรรยากาศสดๆนะครับที่จ๊อดแฟร์พระราม9นะครับตอนนี้รอข้ามถนนอยู่นะครับ ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้ามถนนไปอีกฝั่งนะครับตอนนี้เข้าไปอีกฝั่งนะครับเข้ามาถึงแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ก็ร้าน กุ้งเทพนะครับกุ้งเทพนะครับ อาหารสดๆนะครับเล้งสดๆนะครับที่ร้านกุ้งเทพนะครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับ พามาชมร้านกุ้งเทพนะครับ ร้านกุ้งเทพนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆกันเลยนะครับที่ร้านกุ้งเทพนะครับ ลูกค้าก็เยอะนะครับ ด้านในมีแต่ลูกค้าทั้งนั้นนะครับ เดินเข้าไปด้านในมีแต่ลูกค้าทั้งนั้นที่ร้านกุ้งเทพนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ร้านกุ้งเทพนะครับร้านกุ้งเทพเต็มไปหมดนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับเต็มไปด้วยลูกค้านะครับที่ร้านกุ้งเทพนะครับลูกค้าเยอะมากๆครับเต็มไปหมดนะครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับมานั่งกินนะครับอาหารที่ร้านกุ้งเทพนะครับ เต็มจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินมาทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับ มากันเยอะจริงๆนะครับจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ทั่วไปหมดนะครับทัวร์ต่างชาติลงนะครับเยอะจริงๆนะครับยิ่งวันอาทิตย์วันเสาร์นี่เยอะมากๆนะครับยิ่งดึกยิ่งเยอะนะครับ ด้านนี้ก็ร้านเล้งแซ่บอีกนะครับเล้งแซ่บมีเยอะนะครับมีหลายร้านนะครับทั่วไปหมดนะครับลูกค้าก็เต็มไปหมดนะครับทุกร้านนะครับร้านเล้งแซ่บนะครับบรรยากาศสดๆนะครับที่จ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ เข้ามาชมกันได้นะครับสดๆนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ นี่ครับลูกค้าเต็มไปหมดนะครับร้านเล้งแซบนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีแต่ลูกค้าทั้งนั้นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับเต็มไปหมดนะครับบรรยากาศสดๆนะครับที่จ๊อดแฟร์พระราม9นะครับวันที่21 เมษายน 2567นะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มากันเยอะนะครับมากันเต็มที่จ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ ทั่วทุกซอกทุกซอยนะครับเยอะมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นมานั่งกินอาหารร้านเล้งแซบครับ บรรยากาศสดๆนะครับตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ เยอะจริงๆนะครับเป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมากันมากนะครับมีของกินเยอะนะครับเป็นที่ติดใจของชาวต่างชาติไปแล้วนะครับจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับดูสิครับเต็มไปหมดนะครับ เยอะจริงๆนะครับร้านเล้งแซบนะครับนี่ร้านเล้งแซบมีหลายสาขานะครับมีหลายที่นะครับเยอะมากๆนะครับ มีหลายร้านนะครับ เยอะจริงๆนะครับ นะครับดูครับกุ้งตัวโตๆนะครับของกินมากมายนะครับที่ร้านเล้งแซบนะครับของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเป็นที่ติดใจของชาวต่างชาติไปแล้วนะครับเล้งแซบนะครับ มากันเยอะจริงๆนะครับมากินอาหารที่ร้านเล้งแซบนะครับ นี่ก็ร้านขนมหวานนะครับร้านขนมหวานก็ขายดีนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็รอซื้อกันเยอะนะครับร้านขนมหวานนะครับ เป็นที่ติดใจของชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับ ด้านไหนมุมไหนก็มีชาวต่างชาติทั้งนั้นเต็มไปหมดนะครับ นี่ก็ร้านขายเล้งอีกแล้วนะครับเต็มครับ ทั่วร้านกุ้งเทพนะครับนี่ร้านกุ้งเทพนะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับที่จ๊อดแควร์พระราม9นะครับ วันที่21 เมษายน 2567 นะครับพามาดูที่จ๊อดแควร์พระราม9นะครับร้านกุ้งเทพนะครับร้านกุ้งเทพนะครับลูกค้าก็เยอะนะครับนี่ครับ เต็มไปหมดนะครับของกินน่ากินทั้งนั้นที่ร้านกุ้งเทพนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินออกมาทางด้านนอกนะครับมาดูทัวร์นะครับทัวร์ต่างชาติ ที่จอดรถของทัวร์ต่างชาตินะครับ ที่มาลงกันนะครับ ด้านนอกนะครับด้านนอกเนี่ยครับเนี่ยครับทัวร์ต่างชาตินะครับ มากันเต็มนะครับทัวร์ต่างชาตินะครับรถทัวร์จอดอยู่อีกฝั่งนะครับ มากันเยอะนะครับรถทัวร์มาเป็น10นะครับเต็มไปหมดนะครับเนี่ยครับบรรยากาศสดๆเลยครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับวันที่21 เมษายน 2567 นะครับเนี่ยครับต่างชาติทั้งนั้นนะครับ มาก็เต็มหมดนะครับดูดิครับเต็มไปหมดนะครับ ทัวร์มาลงนะครับที่จ๊อดแฟร์พระราม9นะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับจะมากันเยอะมากนะครับนี่ครับรถทัวร์จอดเป็นแถวนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเต็มไปหมดนะครับบรรยากาศนะครับ มีแต่ทัวร์ต่างชาติทั้งนั้นนะครับเต็มไปหมดนะครับเยอะมากๆนะครับ จ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ทัวร์ลงนะครับจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับเต็มไปหมดนะครับ ครับมีแต่ทัวร์ต่างชาติทั้งนั้นนะครับเต็มไปหมดนะครับนี่ครับดูดิครับเยอะมากๆนะครับเต็มไปหมดนะครับ ทัวร์ต่างชาตินะครับจะมาลงทางด้าน หลังของร้านจ๊อดแฟร์นะครับ ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับนี่ครับทัวร์ต่างชาติทั้งนั้นเต็มไปหมดนะครับเยอะมากๆนะครับทัวร์ต่างชาตินะครับเยอะจริงๆนะครับดูเลยครับเต็มไปหมดนะครับ มีแต่ทัวร์ต่างชาติทั้งนั้นจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับเต็มไปหมดนะครับ เยอะจริงๆนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับเยอะมากๆนะครับ ทั้งมาทั้งไปนะครับเนี่ยเยอะจริงๆนะครับ ดูเลยครับเต็มไปหมดนะครับมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับด้านในก็ต่างชาติทั้งนั้นครับ เข้าไปด้านในก็มีแต่ต่างชาตินั้นนะครับนี่ครับ เต็มไปหมดนะครับ ไปด้านไหนมุมไหนมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับเยอะมากๆนะครับเยอะจริงๆนะครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับมากันเยอะจริงๆนะครับที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับวันอาทิตย์ที่21 เมษายน 2567นะ มีแต่ทัวร์ต่างชาติทั้งนั้นนะครับเยอะมากๆนะครับเยอะจริงๆนะครับเนี่ยครับ ด้านในก็เยอะทัวร์ที่กำลังมาก็เยอะนะครับกลับก็เยอะเต็มไปหมดนะครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ ตลาดจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับเต็มไปหมดนะครับ ทุกซอกทุกซอยทุกมุมนะมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับร้านอาหารก็ขายดีครับ ภายในก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับของกินทั้งนั้นส่วนมากจะเป็นของกินเยอะนะครับนี่ครับร้านเล้งแซบอีกแล้วนะครับ เล้งแซบจะมีสาขาเยอะนะครับมีร้านเยอะนะครับหลายร้านนะครับบรรยากาศที่ร้านเล้งแซบนะครับร้านเล้งแซบนี่ลูกค้าเยอะมากๆนะครับเยอะทุกร้านเต็มทุกร้านเลยนะครับเนี่ยครับ มากันเยอะนะครับอาหารอร่อยนะครับร้านเล้งแซบนะครับเต็มไปหมดนะครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับ เต็มครับเยอะ เยอะมากๆนะครับ มองไปตรงไหนก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับที่รอซื้ออาหารรอกินเล้งแซบ ร้านอาหารก็มีเยอะนะครับของกินก็มีเยอะนะครับที่จ๊อดแฟร์พระราม9นะครับ ด้านนี้ก็เยอะนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับ เดินกันนะครับ นั่งกินอาหารกันนะครับเต็มไปหมดนะครับเนี่ยครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ต่างชาติทั้งนั้นนะครับจ๊อดแฟร์พระราม9นะครับเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ เยอะมากๆนะครับ